สวัสดี FC ที่น่ารักที่เคารพ นี่เราเกี่ยวข้าวโพดนะคะ กินข้าวเที่ยง ตอนบ่าย 3 โมง
ลกหมดแล้ว
กินข้าวเช้าตอน 10 โมง
ข้าวเหนียวสีฟ้า
ไม่ค่อยยาวนะอ้อย
สีฟ้าที่สีม่วง
ฟ้า
มันเป็นสีดำ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีแต่น้ำมันเกลือ
ปลาแดกบองค่ะ อาหารเฮาเหมือนปลาแดกบอง ทอดหมูกับก้อยเนื้อ กินง่ายๆถ้วยจานบ่มี ซื้อมากิน ปั่นเอาเลย เก็บงานนะคะ 12 ไร่ อีกแปลงหนึ่ง 10 ไร่บ่
แต่แปลแกตรง
ติดถนนเลยค่ะ
ไม่ใช่ เขาแบ่งกันครับ
ทับพริก
แต่แปล
กำนันนกนะ
เขาแบ่งกัน เขาแบ่งเป็นโซนเป็นโซนตั้งแต่ ตรงนั้นก็จะเป็นทาง
สุดท้ายก็ตบท้ายด้วยงานหินค่ะ งานหิน ยกหน้ายกหลังไม่ใช่อะไรนะ หินค่ะ โอ้ ขึ้นเกาะเลยแล้วครับท่าน ระวังโซ่ขาดอีกนะครับท่าน นี่เสร็จอันนี้ก็ว่าจะเข้าลพบุรีนะคะไปเกี่ยวที่ลพบุรี เขาก็ว่าเกี่ยวตัวนี้เลยวะ มันมาจากคนละเจ้าที่เนาะ
ก็จะรู้จักเรา เก็บตังค์เลยเหรอ
เขาหยอดลาย ลายตัดเขาน่าสิหยอดลายเงาเนาะ เขาหยอดไว้ว่าเขาเฮ็ดง่ายไง แต่ว่ามันเกี่ยวยาก ร่องตัดแล้ว มีหินเยอะค่ะ เหมือนแบบนั่น ก็น่าจะหยอดแนวยาว ต้องยองเกี่ยวค่ะ เพราะว่ามันขึ้นหิน
ไม่กี่อะไรเลย
นู่น บักแดนค่ะ นั่งหัวเหลี่ยมมงๆอยู่ทั้งรถอยู่ ขยันแล้วขยัน ร้อนแค่ไหนก็ทนได้ ฝึกงานไว้ค่ะ ฝึกงานไว้ นี่บอกไว้เลยถ้าอยากมีแฟนก็คือ จบป.6 พอนะ ไม่ต้องเรียนต่อ ก็จะมาอยู่กับแดดอย่างนี้แหละค่ะ มารับจ้างอย่างนี้แหละ บอกเขาแล้ว แล้วแต่เขา ไม่บังคับ ทุกวันนี้ลูกนี่สอนได้แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวมันก็ลืมมันไม่จำนะ แต่ว่าเราต้องหัดให้เขารู้จักทำมาหากินเนาะ ถ้าเขาเรียนเก่งก็เรียนเก่ง เรียนแล้วอยากเป็นอะไร อยากทำงานอะไร ต้องถามนะคะว่า ก็ถามเขาว่าเขาอยากทำงานอะไร หรือชอบฟุตบอลฟุตบอล เตะ จะเตะแค่ไหน จะชอบแค่ไหน เป็นอาชีพได้ไหม ก็จะสนับสนุนนะ พ่อแม่ก็จะสนับสนุนนะคะ อันนี้ หรือว่าชอบรถเกี่ยว รถเกี่ยวชอบไหม จะขับได้ไหม ถามใส่ใจลูกดูค่ะ วันนั้นก็พาไปแข่งบอลอยู่บุรีรัมย์นะ เขาอยู่คาเดมี่เนาะ รุ่น U11 ก็ได้เข้ารอบ 20 ทีมนะ เพราะว่าทั่วประเทศมัน 60 ทีมอะ 60 ทีมทั่วประเทศ เข้ารอบ 20 ตกรอบ ซ้อมระยะซ้อมมาแค่ปีเดียวฟุตบอล เขตแดนชอบ นี่เขามากับรถเกี่ยว บอกว่ามานี่ไม่ได้ซ้อมบอลนะ เวลาไปแข่งนี่โค้ชไม่ให้แข่งนะ ไม่ไปซ้อมไม่เป็นไร เขาบอกชอบรถ อยากมาขับรถเกี่ยว เมื่อวานนี้พ่อว่าให้ขับไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะส่งกลับบ้านแล้วเนี่ย เพราะว่าได้มีงานไปเกี่ยวที่ลพบุรีต่อ เขตก็อยากมาค่ะ เขต แม่ก็เลยว่าไม่ให้มา ให้อยู่บ้าน ให้อยู่บ้านกับย่า ย่าไม่มีเพื่อนนอนนะ ปิดเทอม ช่วงกำลังอยากลองของเลยค่ะ เด็กรุ่นนี้ป.5 ป.6 นี้ขึ้นม.1 เลย ถ้าพ้นแล้วก็พ้น ช่วงนี้ช่วงกำลังอยากลองของ กลัวจะไปลองน้ำท่อมกลัวจะไปลองนี่กับเขา พ่อแม่ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน มีตอนนี้เขางดน้ำอัดลมนะคะ งดน้ำอัดลมตั้งแต่ไปแข่งบอลมารอบนี้ แต่ก่อนกินน้ำอัดลม น้ำโค้กน้ำหวาน เขาเลิกกินแล้วเขากินนมค่ะ เขาจะตัวสูงๆ จะได้ไปแข่ง จะได้ไปคัดตัวรุ่นอายุ12เขาบอกให้แม่ทำอาหารครบ5หมู่เขาจะกินอาหารครบ5หมู่ก็ต้องการตัวสูงนะ ตัวใหญ่ ก็เลยว่าสิได้ส่ำใดเนาะเนาะสิบ่ส่ำนักบอลขี้กระตือกนี่บ่เนาะอันนี้นำเลย14ไร่อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะหินเยอะซะด้วย <laughs> เขาที่มันแห้งเขาฉีดเครือนะคะก่อนหน้านู้นเครือเต็มเลย ทีนี้เขาฉีดหญ้าเอาโดรนฉีด มันก็เลยเป็นสีแห้งๆ เป็นผุๆยังไงไม่รู้ นั่นน่ะนั่นน่ะเด็กออยเลอร์คนใหม่ อุ้ม อีหยังนะ อุ้มแน่ อุ้มแน่ หืมโตซ้ำคุ้ยนี่ ซ้ำคุ้ยตู่ อุ้มแน่ นี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะก็ไม่ได้ไปถ่าย ทางอื่นนะคะ ก็ถ่ายแต่ชีวิตการทำงานนี่แหละ ของครอบครัวนี่แหละ ชอบมากชอบเสื้อ เสื้อช่างเอี่ยว ช่างเอี่ยวนี่บักแดนเป็นสปอนเซอร์เสื้อให้เจ้าทุกวันเลยนะนี่ ของพ่อของแม่นี่เก็บมาใส่หมดเลยค่ะ เสื้อ เอี่ยวลั่นทุ่งนี่เขาบอกมันใส่สบายเขาบอก เป็นบักแดนนี่จะใส่อยู่สองตัวเสื้อ ช่องสาวน้ำซิ่งกับช่องเอี่ยวลั่นทุ่ง อย่างอื่นไม่ใส่ บักแดนมันเป็น ดาราใส่เสื้อช่องเจ้าได้นี่ มันโปรโมทให้อย่างดีเลยเนี่ย ก็คลองหาดก็หมดแล้วล่ะค่ะ ก็เหลืออยู่ประมาณ50ไร่เจ้านั้น แต่คงจะไม่ได้อยู่เกี่ยวหรอกเพราะว่าเขาติดงานศพอยู่มันรออีกหลายวันนะคะ พอดีเรานัดงานอีกทางลพบุรีไว้แล้ว ก็คงจะได้เจอกันนู่นแหละ รุ่นสองเจอกันใหม่สำหรับคลองหาดค่ะ คลิปนี้ก็ขอร่ำลาพี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ